กาโร่ร่างใหม่ต่อสู้กับไซตามะด้วยศิลปะการต่อสู้ที่สุดเร้าใจอลังการงานสร้าง โจมตีที่ที่เข้าทุกดอกแต่เลือดไม่ออกสักหยดมาวิเคราะห์ความแข็งแกร่งของกาโร่ร่างปีศาจร่างสองและสามและแน่นอนที่แฟนคลับหลายๆคนพูดคุยกันมานานแสนนานกาโร่ร่างพิเศษมันกำลังจะมาเยือนเร็วๆนี้ ความเป็นไปได้ที่กาโร่อาจจะไม่ใช่ last boss ความจริง last boss ต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่าสรรพสิ่ง คู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อและคู่ควรกับไซตามะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกันและรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อน แล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ก็ถือว่าตื่นเต้นและร้องว้าวกันหลายช็อตเลยทีเดียว กับกาโร่ร่างปีศาจร่างสองและสามที่โผล่ออกมาในตอนล่าสุด ความแข็งแกร่งสามารถปะทะกับไซตามะได้ แถมยังโดนไซตามะต่อยโดยที่ไม่เป็นอะไรมากนัก กาโร่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร และแน่นอนครับกาโร่ในร่างที่สามเป็นวิวัฒนาการขั้นสุดยอดของกาโร่แล้ว ในฉบับอาจารย์วันหรือต้นฉบับนั้นไม่มีกาโร่ร่างที่สี่แล้วนะ แต่ก็ดูเหมือนว่ากาโร่ในร่างที่สามที่พวกเราได้เห็นในฉบับภาพสวย มันยังไม่สุดมันน่าจะไปต่อได้อีกหากกาโร่มีความสามารถเพียงแค่นี้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับโบโรสร่างสามแข็งแกร่งให้ตายอย่างไรก็สู้ไซตามะไม่ได้ทำให้เลือดตกยางออกไม่ได้เลย กาโร่จำเป็นที่จะต้องมีความแข็งแกร่งมากขึ้น และมีแนวโน้มเหลือเกินครับที่กาโร่จะแข็งแกร่งเกินจินตนาการล้ำหน้าจนสามารถอัดไซตามะได้ ตรงนี้ไม่ได้โม้เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันครับ มาพูดถึงกาโร่ร่างปีศาจที่เป็นต้นฉบับกันก่อนนะครับว่าความแข็งแกร่งมันถึงขนาดไหนกาโร่ร่างแรกสามารถต่อสู้กับไซตามะใช้ศิลปะการต่อสู้อย่างดุเดือดเร้าใจ แต่พอกาโร่เปลี่ยนเป็นร่างที่สองดูทรงพลังและแข็งแกร่งมากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าช่วงเวลานั้นไซตามะจะเริ่มจริงจังกับกาโร่มากขึ้น เลยทำให้พวกเราได้เห็นความสามารถของกาโร่ร่างปีศาจร่างสองน้อยเอามากๆ กาโร่เริ่มโจมตีใส่ไซตามะ พลังในการโจมตีของกาโร่มาดูแข็งแกร่งแบบเห็นได้ชัด แต่ว่าไซตามะก็สามารถหลบได้อย่างง่ายดายในช่วงเวลาที่แลกการโจมตีนั้นกาโร่ใช้หมัดของตัวเองพุ่งตรงไปที่ไซตามะอย่างรุนแรง ส่วนทางด้านไซตามะก็ใช้หัวเม่งเม่งเปล่งประกายตีบวกสิบล่างอัตตนิยม แม่เปล่งประกายเหลือเกินมองไปที่กาโร่ทำให้กาโร่นั้น แขนแตกออกไปแต่ว่าในร่างนี้กาโร่สามารถฟื้นฟูกลับคืนมาได้ครับ แขนกลับคืนมาได้ดังเดิม ไม่นานหลังจากนั้นกาโร่ก็เปลี่ยนเป็นร่างปีศาจร่างสามคราวนี้เราไม่เห็นการต่อสู้เลยเพราะไซตามะจริงจังเลยทำให้จัดการกาโร่ร่างปีศาจร่างสามได้อย่างรวดเร็วเร็วเหลือเกินแทบจะไม่มีช็อตไหนให้พวกเราได้เห็นกันเลยทีเดียวครับ อาจารย์วันกำลังจะสื่อแบบนั้นนะถ้าหากไซตามะจริงจังต่อให้แข็งแกร่งแค่ไหนอย่างไรก็จบเร็วถ้าหากไซตามะอยากจะจบ แต่ด้วยเหตุผลที่กาโร่ได้แปลงร่างเป็นร่างสองร่างสามในต้นฉบับ แต่กลับจบเร็วซะงั้นมันเลยทำให้พวกเราไม่รู้เลยครับว่าความแข็งแกร่งของกาโร่มันแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่า คราวนี้แฟนคลับก็มาเถียงกันครับว่า สรุปแล้วกาโร่อ่อนแอลงแค่มีพลังที่เพิ่มขึ้นแต่ภาพรวมแล้วกลับอ่อนแอยิ่งกว่าร่างแรกแต่ก็มีแฟนคลับบางส่วนนะครับรวมทั้งผมด้วยที่ออกมาถกเถียงนะครับว่ากาโร่อัพเป็นร่างสองร่างสามมันต้องแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมสิมันต้องรวดเร็วยิ่งกว่าเดิมสิแค่อาจารย์วันนั้นสื่อให้พวกเราเห็นว่าต่อให้แข็งแกร่งมากกว่าเดิมรวดเร็วมากกว่าเดิมมีทักษะยิ่งกว่าเดิมแต่ว่าไซตามะต้องการที่จะจบมันก็จบเร็วทั้งนั้นแหละครับแต่พอมีการปรับเนื้อเรื่องเนื้อหาในฉบับภาพสวยอาจารย์ก็ปรับให้มันดูดีขึ้นนะครับนั่นก็คือพวกเราไม่ต้องมาถกเถียงกันอีกแล้วกาโร่ร่างแรกมันดูอ่อนแอกว่าร่างสองและร่างสองมันน่าจะอ่อนแอกว่าร่างสามครับเหมือนกับอาจารย์กำลังไล่เลเวลหรือไล่ระดับพลังของกาโร่ให้ขึ้นสูงขึ้นไปตามลำดับร่างที่กาโร่ได้อัพขึ้นไปครับคราวนี้ไม่ต้องถกเถียงกันแล้วนะว่าร่างไหนมันแข็งแกร่งกว่ากันร่างหนึ่งอ่อนแอสุดร่างสองและร่างสามก็แข็งแกร่งขึ้นขึ้นตามกันไปครับในฉบับภาพสวยกาโร่ร่างแรกต่อสู้กับไซตามะได้อย่างดูเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างส่วนทางด้านไซตามะก็หลบแบบชิวๆดูเหมือนว่าพลังมันค่อนข้างห่างกันเหลือเกินจนในที่สุดกาโร่โกรธแบบสุดๆเลยครับเพราะว่าทำอะไรไซตามะไม่ได้เลยกลายเป็นกาโร่ร่างปีศาจร่างสองกาโร่สามารถโจมตีใส่ไซตามะแบบเข้าทุกลูกทุกดอกใช้ศิลปะการต่อสู้โจมตีแบบหนักหน่วงที่ที่เข้าทุกดอกแต่เลือดไม่ออกสักหยด มันก็ไม่น่าจะออกนะครับเพราะว่าความทนทานของร่างกายไซตามะมันเกินจินตนาการเกินพิกัดไปแล้วและมันก็ไม่สามารถที่จะบรรยายได้ถูกเลยนะว่าทนทานขนาดไหนแต่ว่าเป็นการทนทานแบบไร้ขีดจำกัดรอยขีดข่วนไม่มีเลยครับพูดมาถึงตรงนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะท้อใจแล้วก็คิดว่าไซตามะคงไม่มีคู่ต่อสู้ที่คู่ควรแล้วแต่ถ้าหากใครย้อนกลับไปดูต้นฉบับนะอาจารย์ได้ทิ้งประเด็นหนึ่งเอาไว้ครับและน่าจะมาสานต่อและเพิ่มเนื้อหาในเวอร์ชั่นของอาจารย์มูรตะที่เขียนเนื้อเรื่องให้อาจารย์มูรตะได้สรรสร้างให้พวกเราได้ดูอาจารย์น่าจะเก็บซ่อนสิ่งมีชีวิตที่เหนือสรรพสิ่งที่สามารถต่อกรหรือสู้กับไซตามะได้อย่างมันย้อนกลับไปดูในต้นฉบับนะครับกาโร่นั้นตัดพ้อที่ต่อสู้กับไซตามะไม่ได้อยากจะได้พลังที่มากขึ้นและในช่วงเวลาที่ไซตามะต่อยกาโร่ตุ้มขึ้นไปบนท้องฟ้าลอยละเลี้ยวปิวไปนานแสนนานเลยทีเดียวน่าจะโดนหนักหน่วงครับลอยขึ้นไปสูงเลยและหลังจากนั้นกาโร่ก็หล่นตูบลงมาพร้อมกับร่างกายที่แข็งแกร่งมากขึ้นในช่วงจังหวะนั้นกาโร่ได้แหงนมองฟ้าและพูดขอบคุณน้ำตาเริ่มไหลรินปลื้มปิติราวกับว่าไม่รู้จะขอบคุณสิ่งนั้นอย่างไร พวกเราก็เถียงกันใหญ่เลยครับว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่กาโร่ขอบคุณตัวเองหรือขอบคุณสิ่งมีชีวิตที่มอบพลังให้กับกาโร่ณช่วงเวลาที่กาโร่ลอยละเลี้ยวปลิวไปหลายๆคนเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตนั้นคือพระเจ้าครับด้วยเหตุผลและสาเหตุที่กล่าวออกไปลาสบอสในภาคนี้อาจจะไม่ใช่กาโร่เพราะถ้าหากกาโร่มีพลังเทียบเท่ากับโบรอสก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะต่อกรกับไซตามะได้ทำได้เพียงเป็นของเล่นของไซตามะเท่านั้นเองเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับตัวบั๊กหนีไปซะกาโร่ถ้าหากกาโร่จะแข็งแกร่งกว่าโบรอสนิดหน่อยก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะสามารถเอาชนะไซตามะได้คือพระเอกของเรามันแข็งแกร่งที่สุดในเรื่องของวันพันแมนแล้วจะหาคนที่สูสีก็หาแทบไม่ได้เลยทีเดียวมีความเป็นไปได้สูงมากเลยครับที่ลาสบอสในภาคนี้อาจารย์ได้ปูบทและเก็บซ่อนเนื้อหานี้เอาไว้จะทำให้พวกเราตื่นเต้นในช่วงเวลาที่โผล่ออกมาแล้วนั่นก็คือลาสบอสตัวใหม่ลาสบอสที่แข็งแกร่งกว่ากาโร่และโบรอสไปมากเลยทีเดียว แข็งแกร่งเกินจินตนาการที่สามารถต่อสู้กับไซตามะได้อย่างสุดมัน เดี๋ยวจะว่าผมพร่ำเพ้อนะครับ เพื่อนๆคิดว่ามี last boss ตัวใหม่ที่แข็งแกร่งยิ่งกว่ากาโร่กับโบรอสจะโผล่ขึ้นมาในภาคนี้หรือไม่ ถ้าคิดว่ามีกด แปด ถ้าคิดว่าไม่มีหรอกกด เก้า ไม่แน่ใจกดศูนย์ก็ได้นะครับ เพื่อให้ผมรู้ว่าเพื่อนๆนั้นคิดเห็นอย่างไร ความแข็งแกร่งของ last boss ในภาคนี้ก็คงจะเป็นความแข็งแกร่งที่ระดับจักรวาลไปแล้ว เพราะการที่จะทำให้ไซตามะจริงจังกับการต่อสู้การต่อยสักครั้งหนึ่งเนี่ยโลกแตกอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องไปต่อสู้กันในมิติที่อยู่ห่างไกลจากโลกใบนี้ครับ อาจจะเป็นจักรวาลที่ไกลโพ้นต่อยกันทีระเบิดดาวไปดวงหนึ่งเลยทีเดียวหรือระเบิดดาวไปทั้งกาแล็กซี่อะไรประมาณนี้นะแม่พลังน่าจะสุดจัดขนาดนั้นเลยทีเดียว แล้วรูปแบบการโผล่ออกมาของ last boss เนี่ยก็ต้องเดากันต่อไปนะครับว่าจะเป็นแบบไหน อาจจะเป็นร่างใหม่ของกาโร่ที่ได้รับพลังมา หรืออาจจะเป็นร่างใหม่ของกาโร่ที่รวมร่างกับอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเป็นสิ่งนั้นที่โผล่ออกมาเผชิญหน้ากับไซตามะเลยครับเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องของวันพันแมนอย่างไซตามะ ขอเถอะเลือดตกยางออกก็ยังดี แต่ถ้าหากมีมนุษย์ประหลาดที่ทำให้ไซตามะเลือดตกยางออกหรือมีรอยฟกช้ำขนาดนั้น พลังการต่อสู้หรือสนามรบเนี่ยโลกใบนี้คงไม่เพียงพอแล้วครับ ไม่งั้นแตกอย่างแน่นอน น่าจะต้องไปสู้กันในกาแล็กซี่อื่นด้วยนะ หรือจักรวาลอื่นไปเลยครับ ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหพังแบบเสียหายเลยครับ เพราะพลังของไซตามะมันเกินจินตนาการไปแล้ว ณช่วงเวลานี้หลาย ๆ คนที่ฟังมาถึงตอนนี้ก็คงมีความคิดคล้ายกันนะครับ ว่าความหวังของพวกเราอยู่ที่มนุษย์ประหลาดแล้ว และอยู่ที่ตัวของอาจารย์วันที่เก็บซ่อนมนุษย์ประหลาดที่แข็งแกร่งสุด ๆ เอาไว้ต่อกรกับไซตามะ อย่างน้อยๆให้ไซตามะจริงจังในการต่อสู้แบบแบบตั้งใจต่อสู้ซะหน่อย ตั้งกระบวนท่าในการต่อสู้แบบจริงจังมีเลือดตกยางออกซะบ้าง และมันก็จะทำให้พวกเรานั้นรู้สึกฟินมากเลยครับ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้เห็นไซตามะเลือดตกยางออก และเราก็จะพูดถึงมนุษย์ประหลาดตัวนั้นว่าแข็งแกร่งเหลือเกิน ในตอนต่อไปจะมาเร็วๆนี้ก็หวังว่ากาโร่จะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม หรือไม่ก็มี last boss ตัวใหม่โผล่ออกมาแล้วแข็งแกร่งยิ่งกว่ากาโร่และโบรอสไปเลย ต่อกรกับไซตามะสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดของเรื่องของวันพันแมนและในตอนต่อไปก็ต้องมาลุ้นให้กาโร่นั้นทนไม้ทนมือไซตามะอดทนไม่ตายไปเสียก่อน พูดไปก็ถอดใจไปครับสงสารกาโร่และในคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะ คิดว่ากาโร่ร่างปีศาจร่างสองและสามแข็งแกร่งมากเพียงใด ที่ที่เข้าทุกดอกแต่เลือดไม่ออกสักหยดคำนี้ผมชอบมากเลยนะ มีเพื่อนๆนี่แหละครับมาคอมเมนต์ในคลิปแล้วก็ผมอ่านแล้วผมรู้สึกถูกใจนะก็เลยขออนุญาตนำมาใช้นะครับ ขอบคุณมาก และก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับ last boss ในภาคนี้ด้วยนะ คิดว่าเป็นกาโร่เหมือนเดิมไหมหรืออาจจะมี last boss ตัวใหม่ ตรงนี้ก็พูดคุยกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกก็ได้ เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ ก่อนที่จะล่ำลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนนะ คลิปนี้ก็ร่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับชีชเอ อาร์ Sport รักทุกคนรักมากๆ แล้ววันนี้สวัสดีครับ